สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับครูออยในรายวิชาประวัติศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับเด็กๆที่ไม่ อ่า ไม่ได้เข้าห้องเรียน Google Meet กับครูออยนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ครูออยมีวิดีโอมาฝากกันนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนในเรื่องอะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยคุณครูอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ทราบถึงข้อตกลงในการเรียนกับครูออยในห้อง อ่า Google Meet นะคะ ออนไลน์นะคะ ก็คืออันดับแรกเลยเด็กๆจะต้องเปิดไมค์เมื่ออยากจะตอบคำถามหรือจะถามคำถามนะคะ ก็ให้เปิดไมค์แต่ถ้าไม่ได้ตอบหรือว่าไม่ได้ถามคำถามครูออยก็ให้ปิดไมค์นะคะ เพื่อที่จะไม่รบกวนเพื่อนๆนะคะ และสุดท้ายก็คือเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ทำงานที่ครูออยมอบหมายให้เสร็จนะคะ ก็จะมีแค่นี้นะคะสำหรับข้อตกลงในการเรียน ถัดมาค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ การตั้งถิ่นฐานการดำเนินชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนนั่นเองนะคะ อ่า เรื่องย่อยของเราก็จะเรียนไปในเรื่องของการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชนนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร อันดับแรกเลยครูออยมีภาพนี้มาให้เด็กๆดูค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรกันบ้างคะ มีบ้านใช่ไหมคะ มีทุ่งนา มีแม่น้ำนะคะ มีแปลงผักนะคะ อันนี้ภาพนี้นะคะก็จะแสดงให้เห็นถึงว่า อ่า บ้านหลังนี้นะคะ เลือกปลูกสร้างนะคะ ในที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีทั้งน้ำ มีที่ มีทั้งที่สถานที่เลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็ อ่า เหมาะแก่การเพาะปลูกด้วยนะคะ อันนี้ก็ อ่า แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ เจ้าของบ้านก็เลยเลือกสร้างที่ เอ่อ เลือกสร้างบ้านตรงที่ตรงนี้นะคะ มาดูกันค่ะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนนะคะ ก็คือเป็นปัจจัยที่เราจะเลือกการตั้งถิ่นฐานว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง ปัจจัยด้วยกันนะคะ ก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์และปัจจัยทางสังคมนะคะ มีสองอย่าง มาดูปัจจัยแรกค่ะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ อันดับแรกเลย เขาก็จะนิยมตั้งถิ่นฐานกันใกล้แหล่งน้ำค่ะ เพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะ เราจะใช้น้ำมาลดน้ำต้นไม้ได้มาเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ อันดับที่สอง จะเลือกตั้งถิ่นฐานนะคะ ตรงที่ที่มีอากาศที่เหมาะสมไม่หนาวจัดหรือว่าร้อนจนเกินไปนะคะ เราจะได้อยู่แบบสบายๆ และสุดท้าย ก็จะเลือกตั้งถิ่นฐานกันตรงที่ อ่า ที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะ มีป่าไม้ มี อ่า แม่น้ำลำธาร อย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่เราจะเลือกตั้งถิ่นฐานกัน นะคะ มาดูค่ะ ต่อไปก็คือปัจจัยทางสังคม ปัจจัยทางสังคมอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือความเป็นมาทางประวัติศาสตร์อ่าอันนี้เด็กๆนะคะอาจอาจจะเคยรู้ไหมว่าบ้านของตัวเองเนี่ยตรงที่ตรงนั้นเนี่ยมีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์อย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งทางสังคม อีกอันที่สอง ต่อมาก็คือเป็นวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชนนะคะ แต่ละชุมชนก็จะมีประเพณีที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่น ประเพณีของภาคเหนือแบบที่ครูออยเอาภาพมาให้ดูนะคะ ก็เป็นประเพณีปล่อยโคมในวันลอยกระทงนั่นเองนะคะ แต่เขาจะมีประเพณีนี้ ที่เด่นๆเลยนะคะ ก็คือประเพณีลอยโคมนะคะ จะอยู่ทางภาคเหนือ นะคะ ถัดมาก็คือความเจริญทางสังคมนั่นเองนะคะ อ่าอย่างภาพที่ครูออยเอามาวันนี้ก็คือเป็นภาพของรถไฟฟ้านั่นเองนะคะ ก็สะดวกสบายในการเดินทางใช่ไหมคะ ถ้าใครมีบ้านอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็คือจะสะดวกสบายในการเดินทางมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่เราจะเลือกบ้านเลือกตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้ๆนะคะ และสุดท้ายก็คือความปลอดภัยในอ่าแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ เด็กๆก็ต้องเลือกจากความปลอดภัยใช่ไหมคะ เวลาเราจะตั้งถิ่นฐานที่ไหน เวลาเราจะซื้อบ้านที่ไหน เราก็ต้องเลือกดูถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็พอจะเข้าใจกันแล้วนะคะ มาถึงนี่เลยค่ะ คำถามทบทวน ครูออยมีให้หมด มีให้ทั้งหมด สี่ คำถามนะคะ คำถามที่หนึ่ง ครูออยถามว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนมีกี่ปัจจัย นะ มีกี่ปัจจัยคะ เฉลย สอง ปัจจัยนั่นเองนะคะ ก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์และปัจจัยทางสังคมนั่นเองนะคะ แล้ว อ่า อิทธิ อ่า ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนเนี่ย ที่มี สอง ปัจจัยเนี่ยมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ครูออยก็บอกไปแล้วนะคะ ก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์และปัจจัยทางสังคมนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นคำพูดที่ว่ามีอากาศที่เหมาะสมไม่หนาวจัดหรือร้อนจนเกินไป เป็นปัจจัยด้านใด อ่า เด็กๆตอบได้ไหมคะ การที่มีอากาศที่เหมาะสมไม่หนาวจัดหรือร้อนจนเกินไปนะคะ ก็จะเป็น เป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์นั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือความเจริญทางสังคม เอ๊ะ เป็นปัจจัยด้านไหนนะ ติ๊กตอก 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 เฉลยก็คือเป็นปัจจัยทางสังคมนั่นเองนะคะ ตรงกับโจทย์ของครูออยเลย เห็นไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ถัดไปนะคะก็คือเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของชุมชนนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ไม่เหมือนกันนะ เมื่อสักครู่นี้เป็นปัจจัยในการตั้งถิ่นฐาน แต่ทีนี้เป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของชุมชน แบ่งออกเป็นสองปัจจัยเหมือนกันนะคะ ก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์และปัจจัยทางสังคมเช่นเดียวกันเลยนะคะ มาดูปัจจัยทางภูมิศาสตร์กันค่ะ อันนี้น้อยนะคะ มีแค่อย่างเดียวก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเลือกตั้งถิ่นฐานกันอยู่บริเวณที่มีลักษณะภูมิประเทศที่เหมาะสมนะคะ เวลามีคนไปตั้งถิ่นฐานกันเยอะๆ หลายๆ หลายๆครอบครัวใช่ไหมคะ ก็จะส่งผลให้ชุมชนนั้นน่ะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ นักเรียนเห็นภาพไหมคะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นภาพใน อ่า ในของในจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะคะ เวลามีคนอยู่รวมกันมากๆ เห็นไหมคะ ก็จะส่งผลให้ชุมชนนี้ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ มีผู้คนอยู่กันมากมาย มาดูกันที่ปัจจัยทางสังคมกันค่ะ นี่เลยค่ะ ก็คือมีการปกครองที่มีระเบียบแบบแผน มีการสร้างวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะชุมชนนะคะ อันนี้ก็เป็นประเพณีลอยกระทงใช่ไหมคะ ที่ครูออยนำภาพมา บางประเพณีแบบ แบบ อ่า ประเพณีลอยโคมเมื่อสักครู่นี้ก็บางภาคไม่มีนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภาคเหนือเห็นไหมคะ ก็จะมีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะชุมชนใดชุมชนหนึ่งนะคะ อามาค่ะ จบแล้วเมื่อสักครู่นี้มาดูกันนะคะว่าเด็กๆเข้าใจกันไหม โดยครูอาจจะให้เล่นเกมนี้เลยค่ะ รู้ไหมข้อไหนถูก อ่า โดยที่เดี๋ยวครูอาจจะอ่านประโยคนะคะ ถ้าเด็กๆคิดว่าถูกต้อง แล้วเดี๋ยวเครื่องหมาย อ่า เครื่องหมายถูกมันจะขึ้นแสดงนะคะ ถ้าเกิดผิดก็คือจะไม่ขึ้นเนาะ มาดูอันแรกเลยค่ะ ว่าเป็นปัจจัยทางสังคมหรือเปล่านะคะ หรือ หรือว่าเป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์หรือเปล่านะคะ ก็คือจะมีสองปัจจัยใช่ไหมคะ มาดูข้อแรกเลย ข้อแรกก็คือมีความปลอดภัย อ่า ในการ อ่า ในการที่นักเรียนจะตั้งถิ่นฐานนักเรียนต้องคำนึงถึงความปลอดภัยใช่ไหมคะ ถูกหรือไม่ถูก ข้อนี้ถูกต้องนะคะ มีปริมาณน้ำมากใช่หรือเปล่าคะ ใช่หรือเปล่าคะ มาดูเฉลย อ่า เฉลยไม่ขึ้นนะคะ อยู่ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เราไม่ควรที่จะไปอยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมเลยนะคะ เพราะอาจจะมีสารพิษเจือปนมาได้นะคะ มีสาธาร อ่า มีสาธารณูปโภค เช่นไฟฟ้า หรืออาจจะเป็นน้ำประปาใช่ไหมคะ ใช่นะคะ ข้อนี้ถูกต้อง มีถนนตัดผ่าน ก็คือเหมือนมีความเจริญรุ่งเรืองอะค่ะ มีถนนเยอะอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ มีประชากรแออัด เอ๊ะ เราจะไปตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงที่ประชากรแออัดไหมคะ ไม่นะคะ โอเค เก่งมากค่ะ มาดูหน้าถัดไป ก็คือมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ ถัดมามีเส้นทางติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวก ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ เราต้องเลือกตั้งถิ่นฐานตรงที่เส้นทางเนี่ยอาจติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวกนะคะ มีกฎระเบียบของชุมชน ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ อยู่ห่างไกลจากสถานพยาบาล ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ไกลมากจนเกินไปอย่างเงี้ย เวลาเราไม่สบายเราก็จะไปโรงพยาบาลไม่ทันนะคะ จะไกลมากๆเลย เก่งมากๆค่ะทุกคน เกมรู้ไหมข้อไหนถูกก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ เอาเป็นว่าคุณครูออยหวังว่าเด็กๆจะตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูออยจะมอบหมายงานไว้ในไลน์กลุ่มนะคะ ทำงานส่งครูออยให้ครบทุกคนนะคะ วันนี้ก็ครูออยขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ